ทำไมเราจึงควรอุทิศบุญส่งบุญแก่เจ้ากรรมนายเวรอยู่เสมอ ครูบาอาจารย์ผู้เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เสากันตสีโลผู้หนึ่ง ท่านได้พูดถึงเรื่องสรรพสัตว์และสรรพวิญญาณ ผู้มีความเกี่ยวข้องกับมนุษย์ทั้งหลายทุกคนเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจว่า จำนวนสรรพสัตว์ในร่างกายของมนุษย์มีทั้งสิ้น 8,000 ประเภท ตามที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสเอาไว้ในพระไตรปิฎก ในร่างกายมนุษย์เรานั้นจะมีเชื้อโรคอยู่มากมาย ได้แก่ แบคทีเรีย พยาธิ และสัตว์อื่นๆอีกมากมาย ทั้งที่อาจมองเห็นได้ และมองไม่เห็น ล้วนมีความเกี่ยวพันกัน เพราะกรรมผูกพันด้วยกันทั้งสิ้น หากเรานำความรู้ที่พระพุทธองค์ได้ให้ข้อมูลเอาไว้แล้วนี้ มาใคร่ครวญไตร่ตรอง ก็จะทราบภารกิจที่มนุษย์ควรกระทำ และให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือสรรพสัตว์ต่างๆทั้งหมดในร่างกายของเรา ทั้งที่ควรอยู่และไม่ควรอยู่ในร่างกายมนุษย์ ให้ทุกๆฝ่ายอยู่อย่างมีความสุข สัตว์ตัวเล็กๆที่มนุษย์ต้องพึ่งพาไปตลอดอายุขัยก็คือไมโตคอนเดรียน ซึ่งเป็นสัตว์ตัวเล็กๆ อยู่ภายในเซลล์รอบๆนิวเคลียส ในแต่ละเซลล์จะมีไมโตคอนเดรียอยู่นับพัน และมีหน้าที่ผลิตพลังงานเลี้ยงเซลล์ หรืออวัยวะต่างๆในร่างกายของมนุษย์ทุกคน ร่างกายของมนุษย์จะประกอบไปด้วยเซลล์จำนวน 100 ถึง 600 ล้านล้านเซลล์ ดังนั้นมนุษย์เมื่อรู้ชัดแล้วควรจะปฏิบัติภารกิจต่อเหล่าสรรพวิญญาณที่มีอยู่ในร่างกาย เช่น ช่วยให้การสงเคราะห์ ให้ความรัก ความเมตตา และแบ่งบุญกุศลให้โดยทั่วกันอย่างสม่ำเสมอ และฝากไปยังดวงวิญญาณของตัวเราด้วย ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า มนุษย์มีกายเนื้อที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ สามารถใช้สร้างกรรมทั้งดีและชั่วได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเราเผื่อแผ่แบ่งปันคุณความดีหรือบุญกุศล และความรักความเมตตา ไปให้แก่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหมดในร่างกายของเรา ด้วยเครื่องทุ่นแรงหรืออุปกรณ์ตัวช่วยนั่นคือบุญบารมี จะช่วยให้การสงเคราะห์ให้แก่เหล่าสรรพสัตว์ในร่างกายของเรา ให้มีความสุขมากขึ้น นอกจากสรรพสัตว์ที่ได้รับความเมตตาและบุญกุศลจากเราแล้ว ยังจะได้รับสติปัญญาและเห็นช่องทางคืนกลับสู่บ้านนิพพานได้สะดวกยิ่งขึ้นอีกด้วย สรรพสัตว์ที่อาศัยในร่างกายมนุษย์นั้นมีทั้งสองประเภทคือ 1. สัตว์ที่เป็นมิตร 2. สัตว์ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกัน เมื่อสรรพสัตว์เหล่านี้ได้รับบุญกุศลและความรักจากเราเป็นประจำ พลังบุญกุศลจะสัมฤทธิ์ผลแก่เหล่าสรรพสัตว์รวดเร็วมากดุจเนรมิต กายทิพย์ของเหล่าสัตว์นี้จะสดใสประณีตอย่างรวดเร็ว เมื่อเขามีบุญมากพอ เขาก็จะเคลื่อนย้ายออกจากร่างกายของเราไปสู่มิติใหม่ที่สุขสบายกว่า ที่เคยผูกใจเจ็บต่อกันมาก่อน ก็จะให้อโหสิกรรมกันไป และหากมีการงานอะไรที่พอจะช่วยเราได้ เขาก็จะทำทันที สรรพสัตว์ที่อยู่ใกล้ชิดตัวเรา เมื่อเขามีความสุข สบาย มั่งคั่ง ย่อมเป็นผลย้อนกลับมาที่ตัวเราให้ได้รับผลเช่นเดียวกัน จะแตกต่างกันก็แต่ในมิติเวลา ของมนุษย์ยังต้องรอเวลาให้ผล ไม่เหมือนของสรรพสัตว์ในมิติพลังงาน ซึ่งไม่มีเรื่องของเวลามาเกี่ยวข้อง สิ่งดีๆที่เขาได้รับจากเรา เป็นพลังบุญกุศล จะแปรรูปเป็นอานุภาพของกายทิพย์ และรัศมีกายมีความสว่างรอบกายอย่างฉับพลันทันที ส่วนเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ภายนอกและยังมาไม่ถึงตัวเรา เราก็สามารถแก้ไขให้เขาหายแค้นเราได้ด้วยวิธีเดียวกัน คือการแผ่เมตตาและอุทิศบุญกุศลไปให้เช่นเดียวกัน ต้องกระทำให้กันบ่อยๆเป็นประจำ จนกระทั่งมีการอโหสิกรรมต่อกันไป บุญบารมีทุกอย่าง ความรัก ความเมตตา ทุกดวงจิตในสามโลกนี้ ต่างก็ต้องการด้วยกันทั้งนั้น ขึ้นอยู่กับว่าพลังบุญนั้นจะมีพลานุภาพเข้มข้น หรือมีเงื่อนไขที่จะจูงใจให้เจ้ากรรมนายเวรที่อาฆาต ก็ยังต้องรับเอาบุญบารมีนั้นไป ไม่ใช่การยัดเยียดให้ จะช่วยทำให้เรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องที่ยอมรับกันได้ และอโหสิกรรมกันไม่ต้องมีภาระผูกใจเจ็บต่อกันอีกต่อไป เป็นการช่วยส่งเสริมให้อดีตศัตรูของเราได้รับโอกาสคืนกลับสู่บ้านนิพพานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นอีกด้วย ส่วนเรื่องนี้จะน่าเชื่อถือเพียงใด มีเพียงการลองปฏิบัติดูให้เห็นจริงด้วยตนเองเท่านั้น
คนเราเกิดมาหลายภพชาติ ต่างมีเจ้ากรรมนายเวรของตน การสวดขอขมาเพื่อลดและปลดหนี้กรรมให้เบาบางน้อยลง อย่าลืมก่อนนอนทุกๆคืน วิธีการอธิษฐานก่อนนอนเพื่อตัดกรรมตนเอง อธิษฐานหน้าพระพุทธรูปหรือสวดก่อนนอนก็ได้ นะโมสามจบ สัพพัง อปะราทัง ขมะทะเม พันเต อุกาสะ ทวารตะเยนะกะตัง สัพพัง อปะราทัง ขมะทะเม พันเต อุกาสะ ขมามิ พันเต หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน บิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันตุทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกาย วาจา ใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงเจริญด้วย อายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภ ยศ สุข สรรเสริญ สติปัญญา ปฏิทาน ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่าง ทั้งทางโลก ทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความพยาบาท ความอาฆาต และคำสาปแช่งในทุกชาติ ทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิ พบแสงสว่างทั้งทางโลก ทางธรรมเทอญ คนเราเกิดมาหลายภพชาติ ต่างมีเจ้ากรรมนายเวรของตนต่างกัน การสวดขอขมาเพื่อลดและปลดหนี้กรรมให้เบาบางน้อยลง เราต้องการสิ่งใด มีอุดมคติมุ่งมั่นในสิ่งใด ขอให้ระลึกถึงสิ่งนั้น และอธิษฐานจิตก่อนนอน เมื่อเรานอนหลับไป จิตใต้สำนึกจะซึมซับเอาความปรารถนานั้นไว้ และพิจารณาหาทางให้เราประสบความสำเร็จ เมื่อเราตื่นขึ้นตอนเช้า ขอให้เราคิดว่าเป็นชาติใหม่ของเรา ขอให้คิดไปในทางที่ดี สร้างจินตนาภาพในเรื่องความสุข ความสำเร็จ เราจะได้มีพลังจิตที่เข้มแข็งไปในทางบวก และทำหน้าที่ที่มาถึงให้ดีที่สุด จิตที่เต็มไปด้วยธรรมะ เป็นจิตที่มีความสร้างสรรค์มาก เพราะไม่มีอะไรบกพร่อง พร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ โดยไม่หวังอะไรตอบแทน เขาจะรักหรือไม่รัก เรื่องของเขา แต่เราจะให้ ก่อนนอนทุกคืน เราควรตั้งใจให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่าง และแก่ทุกคน ทำเสมือนหนึ่งว่าเราจะไม่ตื่นขึ้นมาอีก ความตั้งใจอย่างนี้ทำให้ใจของเราสงบ และเราจะหลับไปอย่างเป็นสุข ตื่นขึ้นมาพร้อมด้วยความสดใส ขอจงท่องจำไว้ว่า เมื่อใดใจของเราผูกเวร เมื่อนั้นมองไปทางใดก็พบแต่ศัตรู แต่เมื่อใดใจเรามีเมตตา มองไปทางใดก็เจอแต่มิตรไมตรี